โอ้โห สำหรับเด็กผีหลายคนในช่วงนี้เนี่ยน่าจะมีคำถามค้างคาใจอยู่เรื่องนึงนะซึ่งอยากได้คำตอบเหลือเกิน ว่าเซอร์จิมแรดคลิฟแล้วก็ทีมงานหลังบ้านเนี่ยจะทำยังไงกับการเสริมทีมในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า จะไปเอาคนมีประสบการณ์พิสูจน์ตัวเองได้แล้วมาร่วมทีมดีไหมหรือว่าจะไปเอาดาวรุ่งที่เล่นในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วมาร่วมทีมดีเออหลายคนก็บอกว่าเอาที่มันมีประสบการณ์ดีกว่าหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยดาวรุ่งค่าตัวถูกดีแล้วสรุปเซอร์จิมจะเอายังไงทำไมมันเบนเข็มไปทางดาวรุ่งมากกว่าคนที่มีประสบการณ์ล่ะก็หลังจากที่แมนยูมีความเคลื่อนไหวเรื่องการเสริมทีมออกมาเรื่อยๆในช่วงนี้นะโดยเฉพาะตำแหน่งกองหน้าที่มีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะถึงสองคนนั่นก็คือวิกเตอร์โอซิมเฮนและเลียมดีแลปแต่ดูเหมือนว่ากระแสข่าวที่ออกมาเนี่ยทัพปีศาจแดงดูจะจริงจังกับดีแลปมากกว่าโอซิมเฮนซะด้วยซ้ำทั้งๆที่เด็กผีหลายคนอยากได้กองหน้าที่มีประสบการณ์เข้ามาเสริมทีมจะได้ไม่ต้องไปนั่งลุ้นกับดาวรุ่งอีกแล้วอะไรคือเหตุผลที่แมนยูทำแบบนั้นคลิปนี้มีคำตอบครับเพราะว่าล่าสุดทางฝั่งของฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมาเปิดเผยถึงเหตุผลว่าทำไมแมนยูถึงไม่จริงจังในดีลของวิกเตอร์โอซิมเฮนซึ่งโรมาโนบอกว่าสโมสรที่อยากได้ตัวโอซิมเฮนไปร่วมทีมพวกเขาจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้นักเตะเท่ากับตอนอยู่นาโปลีคือจำนวน สิบ ล้านปอนด์ต่อปีหลังจากหักภาษีแล้วและสโมสรจะต้องจ่ายค่าตัวให้นาโปลีอีก หกสิบสี่ ล้านปอนด์ซึ่งสาเหตุหลักๆที่ดีลโอซิมเฮนไม่คืบหน้าเนื่องจากเรื่องของค่าเหนื่อยนี่แหละเพราะฉะนั้นถ้าหากทีมในอังกฤษต้องการตัวโอซิมเฮนพวกเขาต้องจ่ายค่าเหนื่อยตามที่นักเตะต้องการแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีทีมไหนจากอังกฤษพร้อมจ่ายเลยนี่ไงสาเหตุมันเป็นแบบนี้นี่เองเออเด็กผีจะได้เข้าใจสักทีว่าทำไมจะเอาเลียมดีแลบแทนโอซิมเฮนซึ่งจำนวนเงิน สิบ ล้านปอนด์ต่อปีที่โอซิมเฮนอยากได้หลังจากหักภาษีแล้วเนี่ยเมื่อบวกลบคูณหารค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ถึง สองแสน ปอนด์นะและนั่นจะทำให้ค่าเหนื่อยที่แมนยูจะต้องจ่ายแบบเต็มๆโดยไม่หักภาษีก็จะอยู่ที่ประมาณ สามแสน ถึง สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนี่ยังไม่รวมค่าตัวที่จะต้องจ่ายให้นาโปลีอีกนะแล้วถ้าเกิดเซ็นสัญญากันสัก สามสี่ ปีเนี่ยโอ้โห รายจ่ายแมนยูเนี่ยอาจจะติดตัวแดงผิดกฎการเงินได้นะ เพราะฉะนั้นเราอุตส่าห์จะเคลียร์เรื่องค่าเหนื่อยของนักเตะให้มันเบาๆลง ถ้าเกิดไปทุ่มทุนไปเอาโอซิมเฮนมาอีก ไอ้ที่ทำมาเนี่ยก็จบเลย ประหยัดไปเพื่ออะไร เพื่อมาจ่ายเงินให้คนคนเดียว มันก็ไม่ถูกเนาะ เพราะฉะนั้นการที่จะไม่ลงทุนกับโอซิมเฮนเนี่ยมันก็เข้าใจได้ แล้วล่าสุดอีฟสวิตทาวน์เนี่ยก็ตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการ ก็เลยทำให้ค่าฉีกสัญญาของเลียมดีแลบด้วยจำนวนเงิน สามสิบ ล้านปอนด์ทำงานเรียบร้อย เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาดีแลบจ่ายไปเลย สามสิบ ล้านปอนด์ทุกอย่างจบ เชื่อเลยว่าเลียมดีแลบค่าเหนื่อยไม่เกินแสน จริงๆนะ น้องอายุยังน้อย ดีเพิ่งเพิ่งเพิ่งดีฤดูกาลนี้อ่ะเพราะฉะนั้นจะให้ค่าเหนื่อยเป็นแสนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ มันก็ต้องแบบใกล้ๆแสนเท่านั้น เออ มันก็น่าลงทุน น่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะ เออ ก็เพลง Big Ass เนี่ยลอยมาเลยทีเดียว รู้ว่าเสี่ยงแต่คงอาจจะต้องขอลองอีกสักรอบหนึ่ง คือถ้ามีเลียมดีแลบแล้วเนี่ยนะ ก็ช่วยเอาฮอยลุนออกไปจากทีมด้วย ไม่ใช่ว่ามีกองหน้าตัวเป้าดาวรุ่งสองคนมาอยู่รวมกันเนี่ย เดี๋ยวมันจะชิบหายไปกันใหญ่นะ เอาเด็กผีคิดเห็นยังไง เหตุผลที่แมนยูอาจจะไม่เอาโฮซิมเฮนก็คือเรื่องของเงินเงินทองทองและเรื่องค่าเหนื่อยนี่เอง แล้วถ้าเกิดไปเอาเลียมดีแลบมาแทนเนี่ยมันจะโอเคไหม คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแฟนผีไร้ขนในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะ